แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้านลูกขอตั้งปณิธานสานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไปเหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
กี่ล้านหยาดเหงื่อที่พ่อหลั่งเพื่อคนไทยกี่แสนนาทีล่วงไป ที่พ่อเหนื่อยยากตรากตรำ
ฝ่าลมฝนพ่อทนสู้ทำตากเหงื่อต่างน้ำนำทางเพื่อลูกเรื่อยมา
สมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมมหาชนกาธิเบศร มหาภูมิพล อดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติ และวันพ่อแห่งชาติ ในวันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ข้าพระพุทธเจ้า นายทีปนกร สุภกิจโยธิน รองผู้อำนวยการศูนย์สนับสนุนบริการสุขภาพที่ สาม พร้อมด้วยข้าราชการ ลูกจ้าง พนักงานราชการ จ้างเหมาบริการ ที่มาชุมนุมพร้อมเพรียงกันณที่แห่งนี้ ต่างน้อมจิตตั้งมั่น เพื่อร่วมกันแสดงออก ถึงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกถึง พระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ ตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบ ปี ที่ทรงครองสิริราชสมบัติ ทรงปกครองอาณาประชาราษฎร์ ใต้ร่มพระบารพระบารมี ด้วยทศพิธราชธรรม พระราชกรณีพระราชกรณียกิจนานับประการ ที่ทรงทุ่มเทพระ กำลังพระวรกาย และพระสติปัญญา เพื่อขจัดความทุกข์ ความยากทั่วราชอาณาจักร แก่ปวงประสบนิกร และก่อให้เกิดคุณอเนกอนันต์ แก่ประเทศชาติ นับเป็นบุญของปวงข้าพระพุทธเจ้า ที่ได้มีชีวิตอยู่อย่างผาสุกร่มเย็น บนผืนแผ่นดินไทย ใต้ร่มพระบารมี ของพระมหากษัตริย์ ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ทรงมีต่อเหล่าปวงชนชาวไทย ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย จะขอสืบสานพระราชปณิธาน ด้วยความจงรักภักดี ยึดมั่นในพระคุณธรรม จริยธรรม รักษาชาติบ้านเมือง และสร้างสรรค์คุณประโยชน์ แก่ประเทศชาติสืบไป
ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้า นลูกขอตั้งปณิธานสานสิ่งที่พ่อสร้างไว้